เล่นมาทำอะไร
กินข้าว
กินข้าวอะไรกินข้าวอะไรริมถนนไม่เห็นมีอะไรเลย
เนี่ยไหนกินฝั่งนู้น
ไหน
ไปเลยบ๊ายบาย
เอาไม่ตามมา
กินข้าวไงกินบุฟเฟ่
กินข้าวที่ไหน
เนี่ยที่โรงแรมเนี่ยแหละโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุขุมวิท55กินข้าวต้มยำดึก
กินข้าวไม่ได้รีวิวเลยมากินข้าว
ก็อันนี้เป็นอะไรนะ
นัดยิ้มชิมชวนแตก
Run.
นี่คือเราเปิดรายการเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะจบเนาะจบ pattern รายการนะครับวันนี้ก็มีตาโอ๊ตนะครับผมตาโอ๊ตหันกล้องไป มีตาตอสนะครับตาตอสสวัสดีครับ วันนี้ไม่ค่อยสคริปต์เท่าไหร่นะวันนี้ไม่มีการเตรียมนะครับวันนี้ทุกอย่างสดหมดเลยเมื่อกี้ผมเพิ่งแบบลงรถมาอะไรอย่างงี้ ไหนๆมาถึงแล้วเขาเซตอาหารได้หมดแล้วไง insert ครับ insert ไปเลยเราไม่ต้องเซตใหม่ ถ่ายเสร็จแล้วเหรอแค่นี้
แค่นั้นแหละ
ทำไมเร็วจัง
ถ่ายสวยๆก่อนอ่ะเดี๋ยวอย่างงั้นเราไปดู insert สวยๆกันนะครับ ถ้าผมกินอันนี้คนเดียวกูไม่ใช่คนครับโอเค ร้านบูสไปจะบอกว่าร้านเนี่ยมันเป็นร้านสำหรับคนที่ชอบกินอาหารดึกๆและเย็นๆใช่ไหมกินร้านข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยมีอาหารให้ท่านเลือกหลากหลายเป็นร้านข้าวต้มแบบ DIY ใช่ป่ะพี่ Mix and Match โอ้โห ขายของสุดๆ
ข้าวต้ม5แบบมันม่วงธัญพืชมีเผือกแล้วก็มีข้าวกล้อง
อ๋อ
เป็นไก่
โอ้
เดี๋ยวน่ากิน
มันอาจจะ
น่ากินโอ้ชอบกินเลยนี่นี่เป็นขาหมูเอ้ยขาหมูอะไรไก่
ใช่เป็นไก่ไก่ ไก่ไก่
ไก่ไก่
ไก่สิ
นี่เห็นว่ากูจะทำรายการอาหารได้ไหมเนี่ยนี่ข้าวต้มข้าวกล้องเว้ย ใครที่รักสุขภาพนะครับกินอาหารดึกยังต้องรักสุขภาพด้วยข้าวต้มข้าวกล้องแล้วก็อันนี้ข้าวต้มเผือกแต่เราต้องใส่เผือกเองใช่ไหมครับ
มันมีเผือกอยู่ในหม้อค่ะ
อ๋อข้าวต้มเผือกข้าวต้มเผือกอ๋อนี่ธัญพืช โหมันน่ากินหมดเลยเว้ยต้องเนาะ คือผมแนะนำว่ามาที่นี่ต้องมาแบบช่วง6 โมงเพราะเขาไม่จำกัดเวลา
ตีสองถึงตีสอง
ใช่ไหมครับ
ถึงตีสอง
อยู่ถึงตี 2 ได้
อยู่ถึงตี 2ได้เลยเฉพาะศุกร์เสาร์ที่ปิดตี 2แต่ถ้าวันธรรมดาจะปิดเที่ยงคืนตอนนี้เราจะมา DIY ยำกันนะครับมันจะอร่อยใช่ไหม
อร่อยอร่อย
อร่อยอ่ะรับประกัน
ถ้าเตยทำแล้วทานได้ก็อร่อย
<laughs> คุณเตยอาจจะทำอาหารอร่อยกว่าผม <laughs> อันนี้จะตั้งชื่อเมนูว่าอะไรดีทุกคน อ๋อยังไม่เห็นใช่ไหมเลยไม่รู้ว่าอะไรสลัดผลไม้อันนี้ไข่ดาวมันจะอร่อยมันจะเข้ากันใช่ไหม <laughs> นี่กูใส่ไข่ดาวกับผลไม้มันเข้ากันใช่ไหมทุกคนไม่เป็นไรยำสไตล์เรานะฮะนี่ใส่หมูชิ้น2ชิ้น
ผลไม้
หมูสับ โอเคอะไรอีกคนใส่อะไรพี่ ตอนนี้ไม่ใช่แล้วมันไม่ใช่แล้ว อ๋อเรา อ๋ออันนี้คือผัดผัก DIY นะครับทุกคนสามารถเลือกได้เลย ว่าจะกินผักอะไร
เจ๋งอ่ะ
เจ๋งปะ เจ๋งมากแล้วเราก็ไปผัดเองถุยไม่ใช่
อันนี้คือผักกวยเล้ง
ผักกวยเล้ง
อ่านถ้าเกิดไม่รู้ดูข้างล่างได้
อ๋อ
<laughs> ตรงนี้เป็นผักสดแล้วก็จะมีผักสดตามฤดูกาลด้วยนะคะก็ไปบอกที่ครัวว่าคุณอยากจะผัดแบบไหนผัดปลาเค็มผัดกระเทียมหรือว่าผัด ผัดหมูกรอบ
เราไปบอกได้หมดเลยครับว่าอยากผัดแบบไหน
คุณไม่ต้องผัดเองด้วย
ผัดจักรวาลนี้ไหมวะ
<laughs>
คือถ้าทุกคนมาที่เนี่ยต้องมีพื้นฐานในการ หาปรุงอาหารระดับหนึ่งน่าจะมาทำนี้ได้
ใช่ต้องมีจินตนาการในการคิดว่าชอบอะไรเท่านั้นเอง
ใช่
ปรุงอาหารอะไรล่ะมีคนปรุง
ผัดอะไรดีพี่ว่าเนี่ยผัดอย่างนี้
เป็นผัดปลาเค็มเนี่ย
ปลาเค็มปะน้ำมันหอย เหมือนเราไปกินร้านข้าวต้มแบบแถวอาม่าอากงแถวบ้านเราเลยเว้ยเก่าไปป่ะอาม่าอากงแต่ที่นี่จะแบบระดับโรงแรมหรูโอเคเดี๋ยวเราจะตักอาหารทุกอย่าง เราจะไปกิน
เออกูเมื่อยละ
มึงเมื่อยแล้วไป เอาจริงๆว่าตอนนี้คือยิ่งเห็นอาหารแล้วยิ่งแบบตาลายเลยไม่ไหวแล้วอ่ะ
กูจะได้กินเท่าไหร่ เดี๋ยว แล้วกูจะได้กินเท่าไหร่
อร่อยมากพี่เหมือนขนมจีบต้นตำรับเลยจากจีนปลาแซลมอนนะครับแซลมอนจี้จัด สดเนาะนุ่มด้วย
รสชาติแซ่บกำลังดีเลยครับ
แซ่บหลายแล้วเราจะลองมากินยำที่เรายำกันตะกี้นะครับ ขนาดยำไปเรื่อยยังอร่อยยังกินดูขนาดยำไปเรื่อยอร่อยเนาะอร่อยปะเห็นปะรสชาติมันจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆคาวๆของไม่ใช่คาวนี่ดู รสชาติแบบไข่ไข่นี่พูดมั่วหมดเลย <laughs> อะไรอ่ะ
ขาหมู
ขาหมู แล้วพี่ชอบอะไรฮะกิน
ข้าวต้มธัญพืชครับ อร่อยครับ หอมธัญพืช
นี่
ใครบังคับให้มากินหรือเปล่า
ใครบังคับให้มากินหรือเปล่ามึงดูนะ อร่อยมากครับ ผัดผัก
มั่ว
1 2 3เจ๊เจ๊ช่าง แต่เขาผัดด้วยกลมกล่อมคือวินาทีแรกที่ผักมันแตะลิ้นอ่ะมีความแบบ ขนลุกอ่ะ อร่อยเลิศค่ะ โอ้ นี่ร้านขายของหวานหรือเปล่า จะเล่นมุกเฉพาะที่จำเป็นเนาะตอนนี้ก่อนแล้วง่วงมากอันนี้รสอะไรครับ
อันนี้จะเป็นรสกะทินะคะ
กะทิ
กะทิ
อ๋อกะทิกะทิเดี๋ยวเราจะตักให้ทุกคนดูนะครับว่ามีอะไรบ้างป่ะไปที่เรากินกันเลย นี่เมนูสุดท้ายแล้วจุดจบสายแดกจริงๆ มันเยอะมาก นี่คือของหวานเหมือนเนี่ยดูดิ สับปะรดหวานมาก นี่ซื้อมาจากของแม่หรือเปล่าแม่ผมขายสับปะรดที่ลำพูน
นี่อันนี้ after me นะไม่ after you
ไป
เกลียดพวกนี้จริง
<laughs> อร่อยยัง ยังไม่ได้ แตะลิ้นเลย
ต้องกินกับขนมปัง
พูดดังๆ
ต้องกินกับขนมปัง
อ๋อ
นี่นะ
นี่ถ้าทุกคนเห็นโอ๊ตอันนี้มันจะกินได้โอ๊ตอาจจะเป็นเราจะบอกความลับเว้ยโอ๊ตจะเป็นคนกินแบบอาหารเด็ก
ไม่มีความลับอะไรนะ
ไม่มีความลับ
ความลับอะไรไม่ดูเรื่องไม่ได้ยิน
โอ๊ตมันจะเป็นคน
ไม่ได้ยินความลับอะไรเลย
โอ๊ตมันจะเป็นคนกินอาหารเด็กๆโอ๊ตมันจะเป็นคนกินอาหารเด็กๆมากเว้ย
เราจะตัดตรงนี้ออก เราจะตัดตรงนี้ออกเราไม่ได้ยินอะไรเลยตรงนี้คือแบบว่าทุกอย่าง
มันกินได้ไม่กี่อย่างไข่เดียวไข่ดาวอะไรเงี้ย
มันอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น
อ่ะกูไม่เล่าแล้วเดี๋ยวกูแค่เล่าหลังเดี๋ยวกูแค่เล่าหลังโอเคจบ
นอน โอเคเซนเซอร์
โอ๊ตมันกินอาหารเด็กมากกินแบบไข่เจียวไข่ดาวอะไรเงี้ยแล้วก็ช็อกโกแลตอะไรเงี้ยอย่างอื่นกินไม่ได้เลย
เฮ้ย
เป็นอะไรไม่รู้ น้ำกะทิอร่อย น้ำกะทิอร่อยมากไอติมอร่อยไอติมแบบสูตรโบราณเลยอ่ะสูตรแบบ โอเคเราว่าเราปิดตรงนี้กันเลยดีกว่าก่อนที่เราจะไปนอนนะครับคืนนี้จะนอนข้างบนนี่ดีกว่า
เดี๋ยวก่อน กินเสร็จแล้วนอนเลยเหรอ
กินเสร็จแล้วนอนเลยแกลงชีวิตเรากินกินนอนนอนไม่
ไหนไหนดูดิ
โอ้ นัดยิ้มชิมชวนแตก
ปริฮะปริกำลังจะแตก
คือตอนนี้สมองก็ไม่ทำงานแล้วเนี่ยง่วงมากเรามาปิดคลิปกันเลยดีกว่าก็ ใครจะมาก็มาได้นะเว้ยจะบอกราคาเลยแล้วกัน420 บาทแล้วก็มีโปรโมชั่นอื่นๆโดยประมาณคือ420 บาทถูกมากคุ้มมากมาเลยเชื่อกูแนะนำเลยเดี๋ยวมีกิจกรรมในเพจนี้นะครับสแกนเลย QR code ตรงมุมจอ
ไม่ใช่ละ
ไม่สแกน QR code แบบเพจไงเข้าไปดูในจอ เห็นปะเห็นไหมเห็นไหมใครอยากมากินที่นี่นะครับก็เข้าไปติดตามกิจกรรมได้เราบอกไว้เลยแจกประมาณ100 รางวัลตัวทุยไม่ใช่ก็อย่าลืมมากันบู อย่าลืมมากันนะครับกับบูสไปที่แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะฮะสุขุมวิท55ก็นั่งรถ BTS มาเลย เอ้ยระดับนี้ไม่ต้องนั่ง BTS แล้วนะนั่งลิมูซีนมาก็ได้ จบปะเลิกกองสวัสดี อย่าลืมกดติดตาม NatyimChannel แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับแล้วเจอกัน
ไปไหนกินต่อ
ไม่กินแล้วไงไปเอาของ จะให้กูกินแล้วนั่งหนามึงเลยกินเยอะๆไป
กินต่อกินต่อ
พอแล้ว